ยินดีด้วยนะครับน้องเอิญ
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่พวกพี่สองคนเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักที เห็นคบกันมานานแล้ว
อ๋อ พวกพี่ๆไม่รีบหรอก พี่กะว่าอีกสักสองสามปีถึงจะแต่งอ่ะ ช่วงนี้พี่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน อ๋อ <laughs> อืมผมหมายถึงว่าผมพร้อมเมื่อไหร่ผมจะแต่งงานกับคุณแน่นอน
ค่ะ คุณคะ
ว่า
ฉันมีอะไรจะให้คุณด้วยแหละ
อะไรล่ะครับ
นี่ไง ของขวัญครบรอบเจ็ดปีที่เราคบกัน
เจ็ดปีอ๋อจริงๆด้วยเจ็ดปี ขอบคุณมากนะ คุณนี่ รู้ใจผมจริงๆเนาะซื้อของนี้ให้
แล้วของขวัญฉันล่ะ
เอออืมต้องมีสิต้องมีแน่นอน
แล้วไหนล่ะ
เออ ให้ของขวัญกันแบบนี้มันก็ไม่โรแมนติกสิ อืมงั้นผมไปทำงานก่อนนะ
คุณ คุณไม่ได้ซื้อของขวัญให้ฉันแน่เลย
อันน่าเดี๋ยวผมเลิกงานกลับมาคุณก็จะรู้เอง
กลับมาแล้วเหรอคะ
ครับกลับมาแล้ว
แล้ว ไหนของขวัญฉันล่ะ
เออ ผมคิดไปคิดมาแล้วผมซื้อของขวัญคุณตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สิ เอางี้นะผมจะซื้อให้คุณทีเดียวตอนที่เราแต่งงานมันจะดูโรแมนติกกว่าเยอะเลย อย่าทำหน้าแบบนี้สิ เอางี้ผมไปซื้อคุณตอนนี้แล้วกัน
เออไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปแล้ว คุณทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ไปพักผ่อนเถอะ
ขอร้องเธอ อย่าทำหน้าแบบนี้สิ ไว้วันหลังผมไปซื้อของขวัญให้คุณแล้วกันนะ
อืม คุณคะ ครีมฉันหมดแล้วอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกเอางี้นะ ว่าอีกสักวันสองวันเงินเดือนผมออกผมจะจัดเครื่องสำอางชุดใหญ่ให้คุณเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกมันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
อุ๊ย คุณคะ นี่ร้านเครื่องสำอาง กำลังลดพอดีเลยอะ เราไปดูกันเนาะเนี่ยเครื่องสำอางฉันหมดพอดีเลยไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมว่าสั่งออนไลน์ดีกว่า ไม่เห็นต้องซื้อของมียี่ห้อเลย
นี่เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะจะซื้อออนไลน์ทำไม
ก็ในร้านแพงนี่
วันก่อนคุณก็บอกฉันว่าคุณจะซื้อเครื่องสำอางชุดใหญ่ให้ฉันไม่ใช่หรอ
เออเออที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันพอมีเงินอยู่บ้างฉันซื้อเองก็ได้
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง ผมบอกว่าจะซื้อให้วันหลัง คุณก็ไม่เข้าใจผม หรือเพราะว่าคุณต้องการหักหน้าผม
ฉันเปล่านะ
มันคงสะใจคุณมากสินะที่เห็นผมขายขี้หน้า โถ่เว้ย
อะไรของคุณเนี่ย
นี่คุณจะไปไหน
ฉันจะไปบ้านแม่
ผมกะไว้แล้วเชียวว่าผมกำลังจะพาคุณไปบ้านพ่อแม่คุณพอดี
ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย
ก็ผมเคยบอกคุณแล้วนี่ ว่าผมจะพาคุณไปบ้านพ่อแม่คุณนี่ไง
เอามานี่ ฉันจะไปคนเดียว
นี่คุณหมายความว่าไง
ฉันเบื่อกับคำว่าวันหลังของคุณแล้ว อะไรอะไรก็วันหลัง คุณพูดจนฉันชินและชาไปหมดแล้ว เราต่างคนต่างไปเถอะ
เออมึงจะไปไหนก็ไปเลยแล้วมึงอย่าเสียใจทีหลังละกัน โถ่เว้ย น้อง ขอน้ำเปล่าเพิ่มแก้วหนึ่งสิ
ได้ค่ะ ว่าแต่คุณลูกค้าจะสั่งอาหารได้ยังคะ นี่คุณลูกค้าก็ดื่มน้ำหมดไปหกแก้วแล้วนะคะ
เอ๊ะนี่คุณมันยังไงกัน ให้ไปเอาน้ำเพิ่มแก้วหนึ่งยังทำไม่ได้ ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้
เออต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะพอดีทางร้านเรา
คุณนี่เอง เออ เมื่อกี้ผมคุยกับพนักงานของคุณ ให้มารับออเดอร์ของผมหน่อย แต่เขาปฏิเสธรับออเดอร์ของผมอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณออย
ผมมีเงินจ่ายนะ
หาเจอหรือยังล่ะ
<laughs> อืมเอาอย่างนี้ละกัน ไว้วันหลังผมค่อยมาจ่ายให้คุณนะ
คุณนี่ก็ผลัดวันประกันพรุ่งไม่เปลี่ยนเลยนะ ดาว เดี๋ยวดาวไปเอาน้ำให้เขาหนึ่งแก้ว แล้วก็เชิญเขาออกไปจากร้านซะ
ค่ะ